สวัสดีครับวันนี้นะครับ ผมอีกเช่นเคยนะครับบุ๊กยุทธคานะพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้จะพามาดูความคุ้มค่าอีกหนึ่งคันนะครับว่า มันคุ้มยังไง เป็น MG นะครับวันนี้เป็นMG5 นะครับรถสวยสวยมากจริงๆสวย เดี๋ยวบอกนะครับว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคายังไง ก็เดี๋ยวพาไปดูตัวรถกันก่อนเลยครับ มาแล้วนะครับ เนี่ยครับ MG5 นะครับเครื่องยนต์ 1,500 cc เทอร์โบนะครับตัวนี้ปี 2019 นะครับปีสูงนะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 50,000 เองนะครับผมรถสวยพรีเมียมมือเดียวเจ้าของเดียวป้ายแดงแน่นอน อันนี้สภาพเพิ่งได้มาจากเจ้าของเลยนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยครับขโมยจากโชว์รูมออกมาได้นะครับ ก็เอามาให้ชมกันเลยครับ ยังไม่ล้างเลยนะครับคันนี้ มายังไงก็อยู่อย่างนั้นเลยนะครับก็เดี๋ยวพาไปดูภายใน เป็นเบาะหนังนะครับ เดี๋ยวเปิดรอบรถให้ดูก่อนนะครับผม มาดูท้ายก่อน ท้ายสวยๆนะครับไม่เคยใส่ของหนักนะไม่ช้ำนะ แล้วก็ภายในนะครับเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีดำ มาดูเลขไมล์กันก่อนนะครับ ก็ เลขไมล์นะ 57,000 นะครับผม ไม่น้อยน้อยมากนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ มี navigator นะครับ ใช้ได้จริงนะครับผม เนี่ยฝุ่นยังไม่ได้ดูดเลยนะครับมันเพิ่งได้มาจากลูกค้ามายังไงก็มาอย่างนั้นเลยครับเนี่ยมี navigator นะครับระบบนำทางนะ แล้วก็คันนี้ ตัวท็อปก็ต้องมีหลังคาสลูป ฝ้าเพดานใหม่นะครับไม่ช้ำนะ เปิดให้ดูก่อนเลย เนี่ย หลังคาสลูปใช้งานปกตินะครับ คันนี้รถสวยนะครับเกียร์นะครับคันนี้จะเป็นโหมด ปรับ manual ได้นะครับ ปรับ manual ได้นะครับบวกลบเกียร์ change เกียร์ได้นะครับเวลาเราขึ้นเขาอะไรเงี้ยครับ ก็ คันนี้เครื่อง 1,500 ซีซีเทอร์โบ เครื่องยนต์เทอร์โบนะครับคันนี้ ราคา ถูกมากๆ 299,000 บาทนะครับ 290,000 ฟรีดาวน์ได้นะครับผม ลูกค้ามีเครดิตนะครับมีเครดิตออกรถ0 บาทไปเลย0 บาทจริงๆไม่เก็บค่าอะไรเลย ออกรถ0 บาทผ่อน 5,200 นะครับต่อเดือนนะ 5,200 บาทนะครับต่อเดือนนะ สวย คุ้มๆครับไม่เคยมีอุบัติเหตุไม่เคยจมน้ำครับรับประกัน มาตรฐานโชว์รูมนะครับ วีกรุ๊ปคาร์นะครับ search Google ได้เลยครับผม วีกรุ๊ปครับบริษัทใหญ่ครับ มีรับประกันหลังการขายนะครับไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอน ซื้อได้ทั่วประเทศนะครับอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้ส่งมอบรถก็นัดรับได้หรือไปส่งได้หรือมารับได้ครับตามแล้วแต่สะดวกเลยนะครับผม เบื้องต้นถ้าไม่มีเครดิตเน้นลูกค้าโทรมาคุยนะครับไม่มีเครดิตก็ปรึกษาได้คุยได้นะครับทำอาชีพอะไร แนะนำได้ครับผม ก็เบื้องต้นสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ